Nowhere.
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 Refreshing refreshing refreshing.
My ult is ready.
Refreshing refreshing.
เดี๋ยว
One enemy remaining.
Refreshing.
Spike down B.
รอมันรอมัน
ไอ้เหี้ยสี่สิบไม่งั้น
Refreshing.
รอมันรอมัน
เรารู้สึกว่าเราโดน
ตัวนี้
Here, catch.
กูจะตายนะ เฮ้ย refreshing refreshing ไม่ฮัดเดียวฟันบิกินเว้ยสวัสดี
One enemy.
Back like I never left.
โคตรเยอะเลยอีสัตว์
Take this.
เออตายกันได้หมด
Go, go, go.
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยไม่ไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลย
เอาไม่แบ่งเลยไม่แบ่งเลยอึ
กลางสี่กลางเข้ากลางสี่ยิงมิดพี่เอาอันติยาตรงกลางนี่คือแบบรวยๆเลย
โอ้
เอาใส่ไปแล้ว
โอ้
เข้า
สี่สิบโซว่า
วางอยู่ครับน้อง
โซบ้าเลยกู
Spike planted. One enemy remaining.
อยู่ในไส้
ไอ้ฟอสไอ้ก็ฟอสคุยอะไร
ไอ้พอด
กูว่ามันยังหลอนแล้วอ่ะ
จริง
โอ้แปดสิบเจ็ดสิบเอ็ด
One enemy remaining. One enemy remaining.
เฮ้ย
ฮึบ Watch them run.
ดีวิ่งไป วิ่งไปสุดชีวิต
เฮ้ย แล้วมันกลัวอ่ะตาย
ไม่ได้กลัวไม่ทันไม่ทันได้กลัว
แล้ววาร์ปเลย
Spike planted. My ultimate is ready.
เฮ้ย
ไปไหนกันหมด
Stim beacon down.
อุ้ยไอ้เหี้ยสวนเลยเอออุ้ยสวนเลยเออ
Launching smoke.
อุ้ยสวนเลย
Spike down B.
ตาย
One enemy remaining.
ตัวอีกตัวข้างนอกอีกตัวข้างนอก
Revealing area.
โอ้ปาก
Drop the spike.
I have the
แต่ก็คือประโยชน์ให้กูดีละได้
One enemy remaining.
Stealing sight.
Flawless. Spike down mid. One enemy remaining.
ตัวอยู่ข้างบนนี้
ข้างบน
ข้างบนเล็ก
We got five. That's bingo.
ได้ไงไม่รู้
เอ้ายิงผิดอ่านโทษ
เฮ้ย Viper ตาย เฮ้ย
เกโกมิดเกโก
ระวังมิด
วางไหนวางไหน
อ้าว Gekko หายอ้าว
ช่วยด้วย
Gekko หาย
One enemy remaining.
โกอยู่ mid ไม่ใช่
น่าจะอยู่ น่าจะอยู่
เฮ้ยหลังหลังหลังแฟงแฟง
พี่โก้แม่งโคตรลักกี้
อุ้ยโหเจ็ดสองเจ็ดสองลบเจ็ดสอง
รอได้รอได้รอรอรอ
Last player.
เฮ้ยเฮ้ยยิงไม่โดน ยิงไม่โดน
เกือบแล้ว
ยิงไม่โดน
ให้กูมาให้กูมาให้
Dropping smoke.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายิงเรายิงตัวข้างหน้า
ตายไป
Stim beacon here.
One enemy remaining. Flawless.
Thought,
One enemy remaining. One enemy remaining.
กูวิ่ง
ตักหน้าผม
กูวิ่ง
วิ่ง
กูวิ่งกูวิ่งไปแล้ว
เฮ้ยกิ๊กโกขวา
One enemy remaining.
กูสเปรย์เลย
อ้าวอยู่ฝั่งหนู
ทำไมอ่ะ
มันลดลดแต้ม
ไม่หรอ
ไม่แบบอยู่ที่ป้อมเลย
Molly.
One enemy remaining.
Like I never
อะไรวะ อะไรวะ
แต่คมนะ
ทำอะไรกันอ่ะ
See
เอออะไรวะงงไปหมด
เอ้าเรียบร้อยสรุปนี่โยนจริงเหรอไอ้เหี้ย
อ้าวโคตรโยน
<laughs>